สวัสดีครับ Geyemusic ครับ วันนี้พิเศษสุดๆครับ ฝุดๆเลย มาวันนี้จะมารีวิวกลองครับ Triple Six รุ่นพิเศษครับ รุ่น 0063 นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ birch ครับ ไม้ birch เป็นกลอง 5 ใบนะครับ ประกอบไปด้วย bass drum 22 นิ้วนะครับ แล้วก็ทอม 12 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็น floor tom 14 ตัวนี้จะเป็น floor tom 2 ใบนะครับ มี floor tom 14 floor tom 16 นะครับ แล้วก็ snare ครับ snare เป็น 14 ครับ ไม้ birch ดูขอบด้วยครับ die cast แล้วก็ชุดนี้นะครับจะมีเซตขาตั้งให้นะครับ จะมีเซตขาตั้งขาบูมให้ 3 ชิ้นนะครับ เซตนี้ไม่รวมแฉนะครับ ราคาปกติครับ 18,000 นะครับ 636 บาทครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ พิเศษมากๆครับ ติดต่อมานะครับ ตอนนี้ลดเหลือราคาพิเศษครับ 15,530 ครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ขา hat เป็นแบบรุ่นปรับกระเดื่องหลบกระเดื่องได้นะครับ ไปลองฟังเสียงดูครับ snare นะครับไปดูทอมครับวันนี้พิเศษก็รีวิวพร้อมฉาบ Triple Six นะครับ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ 3 ใบ 14 16 18 นะครับ เดี๋ยวไปฟังกันโดยรวมกันเลยครับติดต่อสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ รุ่นนี้พิเศษจริงครับ ตอนนี้ทั้งเซตนี้นะครับ ไม่รวมแฉไม่รวมฉาบนะครับ แต่ได้ขาไปด้วยนะครับ ทั้งหมดจะเป็น 15,530 นะครับ ติดต่อสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ Geyemusic ครับ สวัสดีครับ